สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเหนือ Channel น้องตุ๊กหากันไลฟ์สดแล้วเนาะเราทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศของวันนี้นี่เอง คือน้องตุ๊กหากะไลฟ์สดขายเครื่องแล้วนั่นเองเนาะคือมื้อนี้ไลฟ์สดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แค่สองออเดอร์เองค่ะทุกคน ได้วันละนิดก็ดีเนาะทุกคนเนาะยังใครก็ไม่ได้อะไรเลยเนาะทุกคน วันนี้น้องตุ๊กก็แต่งตัวเหมือนตัวตลกเลยค่ะ <laughs> แต่งตัวเหมือนตัวตลกเลยค่ะ คือไลฟ์สดนั่นเองเนาะไลฟ์สดขายของ ขายของเพิ่งเสร็จก็เลยว่าจะมาอัดคลิป <laughs> อัดคลิปเดี๋ยวจะพาทุกคน ออกไปนอกบ้านนั่นเอง <laughs> ไปทำอะไรยังไม่รู้เลยค่ะทุกคนน้องตุ๊กยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร เดี๋ยววันนี้คงฝนไม่ตกเนาะแต่ว่า ฟ้าสีมืดๆไปเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้คือ น้องตุ๊กไลฟ์สดได้แค่สองออเดอร์เองค่ะทุกคน มีแค่สองออเดอร์ก็ภูมิใจ <laughs> เมื่อไหร่ได้ขายก็ภูมิใจ เดี๋ยวจะมาเก็บเครื่องกันนั่นเอง เก็บเครื่องไปไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวยับยับขาตั้งกล้องกัน เราจะเก็บเครื่องที่เขาเอามาไลฟ์สดไปไว้ค่ะ แล้วเขาสิมา อันเขาสิออกไปซื้อ บอลเปเปอร์มาติดเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อบอลเปเปอร์มาติดแล้วก็ไปซื้อดอกไฟ <laughs> ไปซื้อดอกไฟมาเซอเพื่อเขาจะไม่เฮ็ดอัน สตูดิโอเล็กๆ เพื่อไว้ไลฟ์สดขายของนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อย่าว่าสตูดิโอเลยบอลไลฟ์สดบอลทำมาหากิน <laughs> โอ๊ย อันนี้ก็ตกไปแล้วค่ะทุกคน บอลไลฟ์สดของเขานั่นเองเนาะเครื่องเฮาก็ยังนิดเดียวจ้ายังน้อยนึง คือน้องตุ๊กเสื้อนี่นี่เองนะทุกคน หน้าน้องตุ๊กใสไหม หน้าฉันเนียนใสไหมโอ้ย น้องตุ๊ก น้องตุ๊กจะเก็บอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปซื้อบอลเปเปอร์มันติดเนาะจะเอาลายเดอดีว่าเอาลายคิตตี้หรือเอา เอาลายคิตตี้หรือเอาลายอันนั้นดีเนาะมันจึงจะเหมาะกับคนสวยๆงามๆคืออย่างเรา ไม่ใช่ละมั้ง ไม่ใช่ละมั้ง <laughs> อ่าน้องตุ๊กว่าจะพาทุกคนไปซื้อดอกไฟแล้วก็ไปซื้อวอลเปเปอร์มันติดห้องเนาะแล้วว่าจะไปซื้อซาดแต่ว่าน้องตุ๊กยังบ่ฮู้ว่าเงินน้องตุ๊กจะพอบ่ บอกไปก่อนบอกไปก่อน น้องตุ๊กสิมาติดเจอบริเวณนี้เนาะ เพื่อน้องอูมา เพื่อน้องอูมาหาค่ะแต่ยังไม่รู้เลยว่าน้องอูจะมาวันไหน ขอเก็บของก่อนนะจ๊ะ เก็บของวันละนิดวันละน้อย หาเงินวันละนิด <laughs> โอ้ยโมเมนต์วันละนิดวันละนิด <laughs> มื้อละนิดมื้อละน้อยเนาะทุกคนเนาะพอได้ ซื้อขนมนมเนย คงไม่กินละมั้งอายุขนาดนี้แล้วไม่ต้องกินแล้วเนาะขนมนมเนยกินไปกระตุ้ยค่ะ ไม่กินกระตุ้ยค่ะ บอกกินกระตุยกินกระตุย อ่าน้องตุ๊กขาย เซรั่มไปสองกล่องสองกล่องเจ็ดสิบห้าอ่าถือเงินไทยอยู่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวคูณดูก่อนนะ เป็นคนที่ปึกมาก อ่าประมาณสองร้อยนั่นเอง สองร้อยสิบสี่บาท สองร้อยสิบสี่บาทของวันนี้ ได้ค่าแรงสองร้อยสิบสี่บาทเดี๋ยวเย็นนี้เอาอีกเนาะทุกคน เย็นนี้เราจะมา ลุยกันต่อ จะมาลุยกันต่อจ้า ว่าเราจะได้ขายไหมเดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปส่งเครื่องแล้วก็ไปซื้อดอกไฟเดี๋ยวไปเจอกันที่เราไปซื้อดอกไฟเลยเนาะว่าดอกไฟของเราที่จะมาซื้อหงมันจะถือหรือจะเพียงซ้ำเดินเนาะเพราะว่าได้ซื้อดอกไฟนี่เฮิงแล้วทุกคน เหิงเหิง เหิงก็คืออัน ก็คือโดนนั่นเอง หรือว่านานนั่นเองเนาะทุกคนไปกันเลยจ้ะ ทุกคนเนี่ยเนี่ยเรามาหอดอันซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนาะเดี๋ยวลืมเอา นั่นจะบอก คิดว่าลืมเอาอันกระเจ เดี๋ยวเรามาหาซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราสิมาซื้อวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์กับ มีดอกไฟบ่เนาะ อืมจากไหนอันนี้เด้ สกอต เก้าพันแล้วอะ เอาวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์อันหนึ่งสิบห้าพันทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกสตีนเจ็บ โดเรมอน หรือเอานี่ดีป่ะ ชมพูเชียว ไปแล้วสองอย่าง
ดิว
แสนสิบสี่พัน เงินนะ เดี๋ยวนี้เขาก็ถากคิดเงินเนาะทุกคนช่วยบักหลาย ถ้วยลายงามๆดอกไฟอยากไหลยกเงาเลยเนาะสามสิบห้าพัน สาวห้าสาวพัน
อันนี้สามพัน เป็นแสนสี่พัน
ทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วค่ะลายสติช ที่จริงน้องตุ๊กมักกันนั่นเลย มักคิตตี้แต่ว่าน้องตุ๊กมักสีฟ้า <laughs> น้องตุ๊กก็เลยเอา อ่าสติช ฉัน ฉันชอบสีฟ้าไงอืม สีฟ้ามันไม่มันบ่มีลายอื่นเนาะทุกคนน้องตุ๊กมักสีชมพูสีขาวแต่ว่าสีฟ้าอยากได้สีดำนะแต่มันบ่มี นี่นะคะเรากำลังจะติดแล้วค่ะ ได้บ่แม่
ได้บ่
จับลูกเต้า จับลูกติดเตาทุกคนสามสิบห้าพัน <laughs> ก่อหนึ่งบ่ได้ฟ้าหนึ่งเลยจ้าน้องตุ๊กติดขี้ลายมากเลยย่อหมดเลยจ้าทุกคนมันไม่ติดอ่ะ อืม ไม่มีเงินซื้อสีมาทา จะทำห้องนอนใหม่ <laughs> ทุกคนสรุปแล้วมันติดบ่ได้เนาะมันลั่นอวยรวยลงมา <laughs> เสียเงินเด้เสียดายเด้เสียเงินสามสิบห้าพัน <laughs> หาเงินไม่ได้ฮอตสามสิบห้าพันแต่มาเสีย อะไรแบบนี้สามสิบห้าพันเดี๋ยวหาเงินไปซื้อสีก่อนเนาะทุกคน หาเงินไปซื้อสีนำสีมาทาก่อนโอ้ยทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ คลิปนี้น้องตุ๊กกะขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายสู้สู้.